มาดูกันนะครับว่านี่คืออะไร นี่คือเครื่องวัดความชื้นในอากาศนะครับทุกคน ที่ผมวัดนะครับใต้ต้นทุเรียน มีสองข้อดีนะครับก็คือ ช่วยให้เราทราบความชื้นนะครับที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับทุกคน ซึ่งผมวัดตอนเช้านะครับทำให้ความชื้นนะครับในอากาศค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคน ข้อที่สองนะครับก็คือว่าจะทำให้เราทราบนะครับว่าการให้น้ำนะครับปริมาณเพียงพอหรือไม่นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าความชื้นในอากาศนะครับอยู่ในช่วงสีแดงนะครับก็ให้เราเพิ่มน้ำนะครับ นี่คือข้อดีนะครับของเครื่องวัดความชื้นในอากาศนะครับทุกคน